หนังสงครามโลกครั้งที่ 2 ระดับขึ้นหิ้งในตำนานอีกหนึ่งเรื่อง ที่กำกับโดยพ่อมดแห่งฮอลลีวูดสตีเฟนสปีลเบิร์กหนังยังคงเป็นที่พูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ โดยเฉพาะฉากยกพลขึ้นบกในฉากเปิดเรื่อง ที่กลายมาเป็นหนึ่งในฉากต่อสู้ของหนังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ทรงพลัง สมจริง และน่าจดจำที่สุดครับ ด้วยฝีมือการกำกับของสปีลเบิร์กและมือเขียนบทโรเบิร์ตโรแดต หนังเล่าถึงเหตุการณ์ 3 วันหลังจากบุกขึ้นหาดโอฮามาได้สำเร็จ
We're looking for a private
กัปตันมิลเลอร์ และพลทหารใต้บังคับบัญชาอีก 7 คน ได้รับมอบหมายภารกิจพิเศษ ให้ฝ่าเข้าไปกลางสมรภูมิรบ เพื่อตามหาพลทหารที่ชื่อเจมส์ไบรอัน ลูกชายคนสุดท้องของตระกูลกลับบ้าน เนื่องจากพี่ชายของเขาทั้ง 3 คนต้องเสียชีวิตจากการรบในเวลาไล่เรียกกัน ทางกองทัพจึงต้องการตอบแทนคุณแม่ของไบรอันด้วยการส่งลูกชายคนสุดท้ายของเธอคืนสู่อ้อมอก เพื่อชดเชยการที่ต้องสูญเสียลูกชายไปพร้อมกันถึง 3 คนจากสงคราม